เล่นไลน์มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าไลน์มีอย่างนี้ด้วย ไปดูกันว่าคืออะไร อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมจากไลน์นะครับผมไปดูกันเลยนะ
ดูของมาริสเห็นไหมจำนวนแชท 9,000 กว่า คิดดูแล้วถ้ามาริสหาแชทนี่หาได้ยังไงครับ มันคงจะยากนะครับผมดูช่องแชทครับนี่นะฮะโอ้โหบานเลยครับโอ้โหเต็มไปหมดแล้วฮะโอ้โหมันอีลุงตุงนางไปหมดครับเดี๋ยววิธีการนะครับ ให้เราไปที่หน้าหลักก่อนนะครับผมแล้วไปที่ตรงนี้ครับฟันเฟืองด้านขวาบนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่ให้เรากดที่ Line Lab ครับกดไปเลยครับ นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นครับกดนี้ฮะ chat folder ครับกดไปเลยครับให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะโอเคแล้วหลังจากนั้นครับให้เราเลื่อนกลับมาครับ แล้วไปที่แชทเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับคือก็จะแบ่งกลุ่มให้เรานะครับผมนี่เห็นไหมฮะ เราก็สามารถค้นหาได้ง่ายๆเนาะอันนี้คือทั้งหมดนะครับผมในกรณีที่เราจะหาแชทเพื่อนนะครับแล้วก็กดไปที่เพื่อนนะฮะในกรณีที่เราจะหาแชทกลุ่มนะครับกดไปที่กลุ่มนะครับผมหรือบัญชีทางการนะครับผม Open Chat นะครับผมแค่นี้ครับ
เพิ่งรู้ใช่ไหมครับบังริดรู้แล้วก็เอามาบอกเราใช้มาตั้งนานนะฮะไม่รู้ก็
ประมาณนี้
นำไปใช้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ